โอ้โหเต่าตัวใหญ่ฮะ ขึ้นมาหากินหญ้าฮะ คือตอนนี้น้ำมันท่วม นะ ก็ทำให้เขาสามารถขึ้นมาถึงหญ้าได้ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะดูครับ โผล่มาดูอุ้ย นี่ฮะเห็นไหม เนี่ยกินอย่างอร่อยอร่อยเลย เต่าตัวใหญ่ฮะนะ อยู่ในคลองแห่งนี้มานาน ดูครับ เขาก็ระแวดระวังนะ ได้ยินเสียงนิดเสียงหน่อยเขาก็ เตรียมเพ่นนะเนี่ย ได้ กินหญ้าที่มัน อยู่ตรงนี้แหละนะ ที่เขาเรียกว่าเต่ากินผักบุ้งก็อย่างนี้แหละนะ ก็ คือเขากินได้ทั้ง เนื้อสัตว์นะกินได้ทั้งพืชนะทุกอย่างนะดู โน่น ไปแล้ว น่ารักฮะนะ เราได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ มีความสุขฮะ เขาก็อยู่กับเรานะ ให้เห็นด้วยนี่ไม่กลัวนะเล็กเลยเว้ย เนี่ยก็ดูโผล่มากินหญ้าเห็นไหม วาบงับเห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยว ดูจ้องแล้วจ้องแล้วงับนี่เห็นไหม เนี่ย หญ้าเนี่ยสวยๆแบบนี้นี่ฮะ อาปากอีก งับนี่ฮะ คือตรงนี้มันก็เป็นบ่อใหญ่นะ หลายคนก็เอาต่อเต่าเอาอะไรมาปล่อย เอากบเอาปลานะ ก็ ธรรมชาติของมันที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็เลยมีการเพิ่มปริมาณของเต่าเยอะขึ้น บางคนก็เอาเต่าเลี้ยงนะไปซื้อเต่าญี่ปุ่นเต่าอะไรมาเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ไหวก็เอามาปล่อย มันก็เลย มี หลากหลายสายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะ นี่ ใครติดตามช่องน้าเล็กนะก็นี่แหละ ก็เป็นการเก็บเอาภาพธรรมชาติมาแบ่งปันกัน มาให้ชมกัน ดูเพลินๆนะมีความสุข สัตว์พวกนี้ถือว่าอายุยืนนะโอ้ย เขาขึ้นมาให้ นะข้างบนก็มีแมลงปอ นี่ธรรมชาติที่มันอยู่แบบเนี้ย มันสุดยอดจริงๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ